ช่วงลอยกระทงทีไรก็จะนึกถึงเรื่องนี้นะครับลอยกระทงของชาวล้านนาเนี่ยเราเรียกว่ายี่เป็ง ยี่เนี่ยคือสองนะครับ เป็งเนี่ยคือเพ็ญมันคือวันเพ็ญเดือนสองของคนล้านนาลอยกระทงคนไทยเนี่ยหมายถึงคนภาคกลางนะลอยกันวันเดียว แต่ยี่เป็งคนเมืองกับว่าคนล้านนาเนี่ยนะครับมีเป็นสัปดาห์ เอาจริงคนเมืองวันๆไม่ทำอะไรนะรอเทศกาลกูจะเล่น เล่นมาตั้งแต่ก่อนคนไทยลอยกระทงจนลอยกระทงเสร็จแล้วยังเล่นอยู่ แล้ววันที่ตรงวันยี่เป็งอ่ะเล่นหนักที่สุดครับ เล่นอะไรกันบ้างนอกจากลอยกระทง ก็มีลอยโคมนึกออกไหมครับสวยๆแล้วก็มีเล่นไฟเล่นประทัด สมัยพี่หมอยังเรียนแต่โหเล่นแต่เล่นว่าแต่เหมือนสมัยเนี้ยเขาจะรณรงค์ให้เล่นน้อยลงนะครับเพราะมันอันตรายประทัดมันระเบิดใส่หน้าใส่มือไงมีคนหน้าแหกมือแหกมาโรงพยาบาลทุกปี ตอนนั้นจำได้ครับเป็น extern อยู่สวนดอกพฤศจิกายนวนอยู่ อี อาร์ ครับอือหือทับช่วงยี่เป็งพอดีบอกเลยว่าที่สุดเคสอุบัติเหตุเยอะมากมีอยู่เคสหนึ่งครับมาตอนดึกเลยประทัดระเบิดใส่มือทุกคนครับมือแบบ ดูไม่ออกว่าเป็นมือแล้วอะตรงนี้ครับมันคาแล้วมันก็แบะออกหมดเลยบางทีเจอแผลแบบนี้มันก็เสียวสันหลังวาบเลยนะแต่ห้ามแสดงออกเลยนะน้องๆที่เรียนหมอเรียนพยาบาลนะครับคนไข้ต้องพึ่งเรานะครับหน้างานจะกลัวไม่ได้เด็ดขาดไม่งั้นคนไข้เขาจะไปพึ่งใครจริงไหมอ่ะกลับมาที่เคสครับแผลเยินขนาดนี้ consult plastic เลยครับพลาสติกก็คือ plastic surgeon นะครับหมอศัลยกรรมตกแต่งแต่คนเมืองเราพูดเร็วๆนะครับพลาสติกศัลยกรรมตกแต่งในโรงพยาบาลเนี่ยไม่ใช่มาทำจมูกทำตานะแต่คือตกแต่งแผลได้ทั้งตัวเลยหลักการคือทำให้ฟังก์ชันเนี่ยกลับมาใช้ได้แล้วก็สวยที่สุดเท่าที่พอจะทำได้หรือคนไข้ burn หนักๆมาอย่างเงี้ยครับพลาสติกก็จะเป็นคนดูอ่ะพี่พลาสติกก็ลงมาดูงวงเงียงวงเงียเอา forceps sterile เคลียร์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 ดูแผลเคลียร์ไปก็สอนไปด้วยนะอ่ะอันนี้เส้นประสาทอะไรอันนี้กล้ามเนื้ออะไรสุดท้ายบอกอ้าวน้อง muscle artery vein nerve intact หมดเลยงั้นน้องเย็บแผลเลยเนาะแล้วก็ไป ผมก้มลงมองแผลแล้วคิดในใจว่าฮีดอกกูจะเย็บได้ไหมเนี่ยแต่ตอนนั้นทำอะไรไม่ได้นอกจาก scrub แผลแล้วก็เย็บแผลครับพี่พยาบาลยังถามเลยว่า extern จะเย็บได้เหรอแต่ด้วยความสู้เนี่ยตอบไปว่า ได้ครับพี่หน้างี้เลยแต่ในใจก็คือฮีดอกทำไงดีสรุปเคสนี้ผมกับพี่พยาบาลได้ช่วยกันครับชั่วโมงหนึ่งพี่เขาก็คอยดึงให้เนื้อเยื่อที่มันแหกให้มันมาชิดกันนะครับผมก็จะได้เย็บได้เย็บไปเป็นร้อย stitch สุดท้ายเย็บเสร็จออกมาเป็นมือปกติงี้เลยครับภูมิใจมากถ่ายรูปส่งอวดแม่นะครับ extern วันรุ่งขึ้นผมกับแก๊งไม่มีเวรครับก็เลยไปเล่นยี่เป็งในแก๊งนี้เคยเอ่ยนามมาแล้วนะครับมีคุณป้ามีอีนอที่เตะหินหน้า Warm Up อ่ะมีอีตอคือพี่สาวอีสอคือน้องสาวแล้วก็อีขออีกคนนึงเออยังไม่ได้เล่าที่ไปฝึกงานที่กระบี่กับแก๊งนี้เลยฮะอ่ะพวกผมลงไปริมปิงเล่นไฟเอาจรวดอะปัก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 ไว้ไม่มีใครกล้าไปจุดสักคน ได้ไปจุดฮะกลัวก็กลัวอ่ะผมก็ลงไปจุดอีเดอะแก๊งอยู่ข้างหลังปู๊ดไกลมากไม่ได้เป็นห่วงเป็นใยเพื่อนเลยจุดเสร็จปรากฏมันระเบิดฮะทุกคนผมมองอะไรไม่เห็นเลยอะแบบมืดเลยอะแวบแรกในหัวตอนนั้นเลยครับอีดอกกูตาบอดละจะไปเรียนภาษาเบลที่ไหนดีวะก็ช่างคิดเนาะสักพักมองเห็นแล้วครับเดชะบุญควันมันเยอะเฉยๆผมก็หันไปหาเพื่อนครับเพื่อนผมห้าคนทำเงี้ยพร้อมกัน แวบแรกตอนนั้นเองแล้วนะ โอเคหน้ากูคงเสียโฉมละ consult อาจารย์ปฏิกคนไหนดีวะ แล้วอยู่ๆเพื่อนผมก็หัวเราะครับ งงมาก ก็เลยเดินไปหามันว่าอะไร หน้ากูดำเหมือนในละครเหรอ มันก็ไม่ยอมตอบกันครับ หัวเราะอยู่นั่นเป็นอะไรวะ สรุปอะไรรู้ป่ะตอนที่ผมหันมาหาพวกมันน่ะ ผมหายใจออก แล้วควันมันออกจมูก <laughs> เกิดมาเคยเห็นแต่ในการ์ตูน ไม่คิดว่าจะทำได้จริงครับมนุษย์ อ่าใครจะไปลอยกระทงปีนี้ปีไหนก็ระวังนะครับ คนเยอะรถเยอะโจรเยอะครับ ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ